ซึ่งก็ส่งผลให้เรตติ้งของเมื่อคืนวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ปังปุริเย่โดยทำไปได้ถึง 15 บวก NW คว้าไปที่ 4.037 สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดาราเรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทองประกายแสด EP 19 ใบเฟิร์น มงลงเป็นเมียรัฐมนตรี พาเรตติ้งพุ่งแรง เรตติ้งพุ่งแรง ยังคงเดินหน้าโกยทั้งกระแสและเรตติ้ง จนเรื่องราวเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับละครทองประกายแสด และใน EP 19 ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ผ่านมา น้องทองใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นั้นก็ได้พบรักครั้งใหม่กับหนุ่มใหญ่ สายนักการเมืองอย่างก้องสหรัฐ รู้จักเพียงวันเดียว ขอแต่งงาน ขึ้นแท่งตำแหน่งเมียรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งก็ส่งผลให้เรตติ้งของเมื่อคืน วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ปังปุริเย่ได้ทำไปที่ 15 บวก NW คว้าไปที่ 4.037